กอดได้ก็บ่ธรรมดา
โยประหยัดมาเรื่อย
ได้บ่
เอ้ยเอ้ย โยมันก็ไม่ได้แล้วล่ะบ่สอนอันนี้แหละเนาะ
อันนี้ก็ว่าขนมเลยเนาะ
อันทั้งนั้นก็คือกันนั่นแหละ
นี่ขนมเลยนะบัดนี้ อ่ะ อันนี้ก็ ค่าดองนี่ก็ โบราณเพิ่นว่าว่าลูกสาวโกะคาดขาลายลูกสาวไปคาดขาฟางลูกสาวลาละสามโมกควายนอนได้ ห้าล้าน
นี่ก็พอศึกษาหาเรื่องกันคือเว้าเลยแหละเนาะ
วางน้ำกินยาว
สุดสูโนวาทคือว่าคือว่าแหละ
ด้านหน้ากันนั่นแล้ว
ถามกันก่อนปรึกษากันก่อนตัวเท้าเนาะเออมีเงินห้าล้านมื้อนี้นะ
เจ้า
อันนี้นะเนาะแต่โซมาหาได้แล้วเนี่ย
ยะหลานก็ฟ้าหลานเวนไปแล้วลา
พอช่วยลุงเนาะ เอา เป็นเหตุเป็นกว้างเป็นนางพื้นยาวนี่แหละเอา
อ่ะ นี่ก็จะพักจับเอาเนาะเป็นแห่งกว้างน้ำคุณยาวน้ำกว้างน้ำสร้างอยู่กินต่อกันแล้ว
ลูก
คือใจใจคือน้ำกว้างใจกว้างคือแม่น้ำกอง กระดองก็แก้วกระดองสบายได้นี่ก็ลูกหลานเฮาสร้างสาพัฒนาก็สบาย
เออเอา
สาธุครับ
เป็นเหตุเป็นกว้างเป็นนางพื้นนี่เนาะก็คือว่ามอบลูกมอบหลานมาเลยมอบลูกชายเฮานี่แหละเนาะ เออ ให้สมสู้อยู่สร้างอยู่นี่เนาะจนห้องมือแต่งหรือว่าแต่งแล้วก็สู้ก็แล้วแต่เนาะตัวนี้นะ นี่ก็ก็เป็น เป็นกว้าง นางพื้นยาวเนาะเออปกกุ้มซุ่มเย็นต่อต่อไปเนาะเออ คิดนั่นเลิกอ่ะเฮอบ่เฮอซ้อนเอาลูกคนนี้นะมอบมาในการสร้างในครอบในคู่ในพ่อในลุงเนาะเออคิดนั่นเลิกอ่ะ เฮอบ่เฮอซ้อนเอาเนาะ
บัดนี้ แล้วแล้วกันขอเนาะ ค่าดองสี่สิบล้านถ้าวันหนึ่ง บัดนี้ ที่ ก้าวเข้าผู้แขนนะบัดนี้เนาะเข้าบ่มคอเลย
มาเป็นตรงนี้ต่อไปให้พระคำคูณให้ลูกให้หลานให้เป็นโพเดียวไม่ดีซาธุ เติมพัง อ่ะผมมือครับ
ยาวได้ดอกกัน
เอานายดองเอาตะดองกับเขาว่าเฮ้ย นี่เป็นภาษา
มือกลอง
เอา
เออยังกองยังคือเลย
ย่า
เออ ไปเราละมาแล้วเย็นนี่
บัดนี้ขั้นตอนผู้แขนได้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้โห อ้าวหายก็ดีหายก็ดีดีก็เข้าก็ความมานอนมื้อนี้ก็เนาะคือว่าละมื้อฉันมันดีมันชีมันชอบประกอบมันงามสิบโหสาวสาวหัวเงาะมาผู้กวางทั้งแป้งแล้วมันไงเอาลูกเอาแม่ได้มันได้เท้าเอ้ย
เอาแล้ว
มีไม่ได้โชดคือแต่เข้าไร
เอา
เออ
เข้าผันมันนอนเออให้เป็นเฮือนเป็นชาติเลยเป็นครอบเป็นโคได้เปลี่ยนจิตไม่ใจไม่นะอย่าเอาคือเก้านะบัดนี้มีลูกมีเมียนะได้เออ
เฮ้ย มี แม่มีต่อไปก็สิมีลูกมีหลานแล้วเนาะ อ่า เออ เออ
ขึ้นเงินสูงลงเงินต่ำกับเบิ้งแน่ละบ่เฮ้ย
เออ
เบิ่งทั้งเพิ่นทั้งตัวแล้วไอ้ใดกัน
อ้าว เออ
มันนี่เป็นครอบครัว
ให้ แม่ยาผู้ให้เอาแม่ตัวนี้เป็นผู้ลูกเผลอ
เออ
อ่าน ผู้ลูกชายแล้วก็ผู้ลูกเผลอต่อพี่น้อง นี่ การ ซื้อขอแล้วก็มีการผูกแขนมัดมือได้บัดนี้ได้เป็นผู้เป็นแม่ได้บัดนี้ผู้แก้วไม่ทิพย์ผู้ยิบไม่แช่พี่น้องไม่ไร นี่มีเท่าแก่ น้ำตาว่ามือ นี่ นี่โผล่เพอได้เลย
มาเด้อมาเด้อ เอาลูกไผ่เด้อเอาลูกไผ่
เออเอาลูกไผ่ละลูกเพอละนั่ง
เอาลูกไผ่ดงไว้ดินนี่มามามา
เออ มาเชียวเร็วเอออยู่เชียวอ่าที่แม่เข้มแข็งเข้มแข็ง
โอ้ยหูโอ้ยหู
อ่ะ วันนี้ก็เนาะ หลังจากผูกแขนแล้วแล้วก็รับประทานอาหารไปขึ้นเถอะเด้อขึ้นเถอะไป ขึ้นเถอะ นะมา ขึ้นเถอะ รับประทานอาหารวันนี้นะ
บ่แม่นเมาเลย
นี่
พวกมือพวกมือบ่อนบ่อนมันอยู่แล้วแต่มือผู้เด้อ
เดี๋ยวเลย
ต้องชักนี้ชักนี้
ถึง
กันบ่แม่นหมู่นี่แล้วก้อยเฮาก็ไปทางไม้แล้ว
บง ประธาน เอ่อในบ้านบ่นี่
เฮาก็เลยเว้ยเฮาก็รีเลย
ทางในบ้านมันก็มา
ในบ้านมันยังงามกว่าเฮาอีก
เขาสามัคคีนำกันเนาะ ตอนจะ
เฮาคนน้อยเพิ่นคนกว่าเฮา
ผู้แขนผู้เลยแล้วก็ บ้านนี้ก็
นั่นจะงามกว่า
รับประทานอาหารรับประทานอาหารเทศนี่ก็เท่านั้นนี่ก็ ตะดอกก็ได้ เท่าไรกับบ้านแล้วเนาะบ้านกับบ้านไก่ทางก็ยากยากพี่น้อง
ทำไม
ทอดกันตอนอ่านบทบันทึก
เกิดยังบ่ได้ อาชีพทำนา
ก็ที่แล้วงาน
ปัจจุบันอยู่หน่วยเก้าบ้านดงดินเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต ทางฝ่ายซ้ายประกอบมีหนึ่งพันบุญมี
ตะดอง
สองพัน
สวัสดี
ชัย
เออ
สาม
แล้วก็เป็นโปรแกรมไม่ทิพย์ไม่ทิพย์ไม่เที่ยวเด้อ เออดอง
สาธุ
เป็นผู้หางไม่มี
นี่นี่ตะดองตัวนี้นะย่างอยู่ตะดองเฉลิงนะ
สามทางลบ
ตะดองตะดอง
นึกเผลอ
ผ่านการปรึกษาหารือทั้งสองฝ่ายได้
เพราะบ้านกับตะดองเฮา
ในบ้าน
ตกลงเอกภาพกันดังนี้
นี่เชี่ยว
ฝ่ายซ้ายให้สินสอดค่าดอง
นั่นตะดอง
ทั้งหมด
นั่นผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่เลยลุงเลยลุงใหญ่เลย
คำหนึ่งบาท ฝ่ายสามตัว
เชี่ยว
สิบล้านกีบบ่เฮ้ย
ในบ้าน
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบล้าน
สี่สิบล้านกีบ
อ๋อสิบล้านน่ะพี่ก็โกกอยู่
คำหนึ่งบาท ควายสามตัวเด้อ
โอ้ย
อ่าปรุงสดมือสู่ขอมื้อนี้เนาะถือว่าห้าล้านกีบ
มันมันมันแต่งยังว่าไม่เนาะ เฮ็ดแล้วเดียวนี่ล่ะ
คำบ่มี และค้างไว้เป็นเงิน
แน่นั้นแน่เว้าล่ะแน่นั้นแหละชู
สามสิบห้าล้านกีบคำหนึ่งบาท
เอาเงินในดองเขาได้
ควายหนึ่งโต
ยังยังค่อยได้ ยังในดอง
อาหารการกินมื้อแต่งดอง
ยังเช้า ในดองเฮาผู้เอาในดอง
มีเงินสิบห้าล้านกีบควายหนึ่งโตหมูหนึ่งโตอันนี้มื้อแต่งนี่นะ เจ้าไปซื้อแล้วก็ เด้อ
จ้าจ้า
เพราะว่าปกติปงเช่าล้านเนาะเงินแต่งเนาะ แหล่เพิ่นปงมื้อนี้แล้วห้าล้าน
เข้าใจ
แหล่มื้อแต่งแหล่เอามาอีกสิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
เออแล้วเป็นเศร้าล้านนะ อันนี้เราเอาใส่สิบห้าล้านมื้อแต่ง
จ้าจ้า
ควายหนึ่งโต หมูหนึ่งโต
ถูกต้องถูกต้อง
คำหนึ่งบาท มื้อแต่งเนาะเพราะเงินอยู่ใน หลักๆอยู่ในของ
ข้ามสองสลึงก็ว่าเนี่ย
สองสลึงได้ปุ่งปุ่งมือแต้งเลย
ขึ้นกับพอกับลุงนั้นฮีดย่อยอ่ะนะ
เฮ้ยผมมือแตกซะแล้วก็
ทั้งหมดน่ะทราบ มื้อแต่ง
คำคำ
คำบาทหนึ่ง
ปุ่ง
สองสลึง
สองสลึงเลย สองสลึงเลย
ไม่หมอนี่อีบัดนี่ เต็มจ้อง
ผู้ให้ข้าวผู้ให้การบ่บ่ชัดเจน
เนาะ
สองสลึงเลย
คำหนึ่งบาท
เป็นเป็น
แม่
แบ่งเช่แบ่งเช่เท่ากับอ่ะสองหน้าทั้งสองฝ่ายดิ ถ้าสองฝ่ายมาซื้อละเมื่อเมื่อไรก็เป็นเป็นเป็นแปลงใจอะไร
โอเค
เจ้า
และนัดหมายวันเวลาแต่งดองเนาะ อยู่ในเดือนสอง ปีสองพันสิบเจ็ด ถ้าบ่ท่านให้ครอบกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพื่อเฮ็ดให้การสู่ขอภาษา
พูดเลย
ทางถึง
เนาะ การ ผูกแขนผูกคือ สิ้นสุดเรียบร้อยกับ ที่สร้างสรรค์กันเล็กๆน้อยๆเนาะ คือจะได้กลับแล้วบัดนี้ นะ จะไปดีได้ดอง
โดยจะไปดี
เดี๋ยวได้ครบตะโคมันแล้ววันนี้นะ
ยังโซ่
เออยังโสดมันบ่
แม่
โสดทั้งสอง โย มีโชคแล้วก็ มีแต่มาเอามาตื้อเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมือชามนะมือหน้าเลยได้ชามเลย จ้างสันกินเหล้ากินเบียร์ไม่เล็กๆน้อย
แขน
ๆคำพูดของคุณ
ตะดอง
รอบหน้า
ตะดองเลยตะดองตะดอง ตะดองตะดองตะดองนี้ก่อนนะ
ตอนนี้ก่อนบ่
ตะดองครับก่อนจะมา
มันพา ยืดยืดยืดเนาะ
สร้างสร้างกัน เล็กๆน้อยๆกลับไปมาเลย ตลาดแจ้งโอ้
โยย่าเชื่อกับตลอด
เห็นเลยนะ เฮ้ยแต่เผลอนะ
เอาเอาได้ดอกลูกฟอนเนี่ย
นี่ดอกอะไร
เฮ้ยไม่มี
นี่พอลาม
ข้างหนึ่งข้างสองฮอตข้างสาม
เว้าเนี่ยไม่เลยนะ เว้าเลยก็เว้าเลย คนเขาบ่จักเจียว
นี่เชียว เชียวซึ่งเชียวพอดีตอนนี้ก็อยู่ใน อัน ก็ สิกลับบ้านเนาะ
มาแล้วผมไผก็ผมใช่เอ้ย
ติดตามเด้อติดตามเด้อช่องทุก เกิดมี
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทย
เออไทยโอเคเกิดมี
เกิดมีพระเทว
เกิดมีผ้าเมา
เออเกิดมีบ้านป้าพระเทว
เกิดมี
ทำมงแช่ กันละลายก็ได้ไม่ได้ป่ะ
มาบ้าผู้สาวตำมะฮุง
สาว สาวดงวันนี้ตำมะฮุงแซ่บ
มาหุ่งมาหุ่งมีจะมีแพ้ทำ งวนทำควายแล้วเนาะ เฮ้ย
โอ้ควายบ่เป็นราคาจำมะฮุง
เปิดจัดให้เลยจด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 เลยอ้าวขอบใจเลยให้ไปเยอะไปเฮ้ยครับพวกคุณเฮ้ยเรามาเลยต่อไป
ตำมะฮุงอัน
ก็กลับบ้านเนาะ เฮ็ดเรื่องอะไรหมดละ วันนี้ตำมะฮุงแซ่บ ไม่รอง
สีมือตำมะฮุงนี่
เออสีมือตำมะฮุงครับ
รับสมัครลูกเขยอยู่เด้อ
เออ โอ้เริ่มไม่รู้ใช่เลย มา
ตามหาลูกเขยให้แม่อยู่
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ วันนี้กลับแท้แล้ววันนี้วันนี้ เออ เมาละ แต่ว่าไหวอยู่แล้วขับรถ เนาะ เอาละบ้าง เอาละบ้างอะไรเอาอย่างวะ
เออสบายดีดองเออมื้อนี้ก็งาน
แล้วก็ย่าเธอรู้เต้าเฮานี่
เบิ่งดองจะได้ร้อยเท่านี้ดอง
เนาะเป็นเจ้าเป็นเฮิรนแล้วก็เธอเป็นเป็นพวกเขาไม่ทิพย์ไปหังมันยังไม่แท้แล้วพ่อ
ไม่ดอง
หัวหังไม่มี
ไม่ดอง
ถ้ามุงแช่ กันละลายก็ได้ไม่ได้ป่ะ
สาว
มาบ้าผู้สาวตำมะฮุง
สาวดงวันนี้ตำมะฮุงแซ่บ
มาหุ่งมาหุ่งมีจะมีแพ้ทำ งวนทำควายแล้วเนาะ เฮ้ย
โอ้ควายบ่เป็นราคาจำมะฮุง
เปิดจัดให้เลยจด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 เลยอ้าวขอบใจเลยให้ไปเยอะไปเฮ้ยครับพวกคุณเฮ้ยเรามาเลยต่อไป
ตำมะฮุงอัน